ดีค่ะ ในวันนี้นะคะ jk มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถยนต์มือสองนะคะ เป็นรถเจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะ ทุกท่านได้สภาพแบบเดิมๆนะคะ ซอกเดิมค่ะน็อตไม่ขยับนะคะ สภาพนี้ก็ค่อนข้างหายากแล้วนะคะ ในตลาดนะคะทุกท่าน นิสสัน เซฟิโร่นะคะ a สามสอง สีน้ำเงินเดิมโรงงานค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสน กิโลเมตรนะคะ รถปลายปี เก้าเก้า ค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะมีแอร์แบ็กสองใบค่ะ สภาพนางฟ้านะคะทุกท่านในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันและแก๊สหัวฉีดนะคะ เครื่องยนต์ VQ สองพันห้าร้อย ซีซี เพิ่งวางมาใหม่ค่ะทุกท่าน สดๆแห้งๆเลยนะคะ เครื่องเกียร์เจ้าของเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะทุกท่าน เครื่องเงียบมากค่ะ ติดแบบนิ่มๆเลยนะคะ เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายเดินเรียบค่ะทุกท่านฟิตใหม่ๆนะคะ หม้อน้ำพัดลมเปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะ โดยรวมแล้วเก็บงานมาเรียบร้อยพร้อมใช้วิ่งทางใกล้ทางไกลได้แบบคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ความร้อนปกติค่ะ สีตัวรถก็ยังสวยนะคะ ถึงจะมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาเล็กน้อยเท่านั้นนะคะทุกท่าน ภายในค่ะเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆโรงงานนะคะ เป็นสีดำนะคะ ภายในสวยสะอาดค่ะทุกท่านมีลายไม้ด้วยนะคะ ตัดคอนโซลมาสวยงามตามรูปนี้เลยค่ะ แอร์เย็นช่วงล่างดีโช้คใหม่ทั้งสี่ต้นนะคะหม้อลมเบรกเปลี่ยนมาใหม่นะคะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะทุกท่านเจ้าของ ซื้อเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ยางทั้งสี่เส้นก็สภาพยังดีอยู่นะคะทุกท่านอุปกรณ์เปลี่ยนยางอะไหล่อุปกรณ์ช่วยเหลือครบครันค่ะ รถศูนย์ดีขับขี่ได้ปกตินะคะ ภาษีพรบปีหกห้าเดือนตุลานะคะทุกท่าน มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถทดลองขับขี่กันก่อนได้นะคะ รถคันนี้นะคะอยู่ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน นัดดูรถทดลองขับกันก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ